สวัสดีครับ ในมือของผมนี้นะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S4 หรือว่า S4 นั่นเอง และวันนี้นะครับ เราจะมารู้จักกับฟังก์ชันการทำงานของมัน อันแรกเลยดีกว่า นั่นก็คือฟังก์ชัน Smart Pause ความพิเศษของมันคือว่า วิดีโอจะหยุดเมื่อเราไม่ได้มองมัน ปุ๊บ หยุดแล้วนะฮะ นี่เล่นต่อ ปุ๊บ หยุดนะครับ แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่มีทีเด็ดไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือฟังก์ชัน Smart Scroll มาดูเลยดีกว่าว่าจะ Smart สมชื่อหรือเปล่า ก้มนะฮะเลื่อนขึ้นครับ เงยหน้า เลื่อนลง และสำหรับคนที่มีไอเดียดีๆ ไอเดียเจ๋งๆ แชร์ไอเดียของคุณมาเลย ส่งคลิปมาที่ My Galaxy Review เงินล้านรอคุณอยู่ครับ